สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ยเขาคิดถึงเราไหม เขาทำอะไรอยู่ค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่หมอจะวางอย่างนี้ก็คือวางอย่างนี้ค่ะ มันเป็นดวงโดยรวมนะทุกคนทุกท่าน มันไม่สามารถไปตรงกับทุกคนทุกเรื่องราวได้ แม่หมอไม่อยากให้คุณยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ดูเป็นไกด์ไลน์เนาะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันค่ะ นะคะหมอเห็นใบแรกของคุณเป็น Queen of Swords แน่นอนล่ะค่ะ Queen of Swords นี้ ที่จริงนะคะมือที่คุณยื่นออกมา คุณน่าจะเคยให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขาก็คือให้โอกาสเรานั่นแหละเพราะเรารักนะมือที่ถือดาบเนี่ยมัน toxic แม่หมอว่าคุณใจแข็งมากตอนนี้นะคะตัดเขานะคะตรงนี้ได้ด้วย บางคนอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์หรือเปล่าได้ด้วยนะคะสามดาบที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องเจ็บปวดและเสียใจ ไม่ว่าเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือความรักครั้งนี้มันช้ามากมันนิ่ง เขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจเราเลย ทั้งที่เราทุ่มเทโฟกัสที่เขาดูแลใจใส่เขาดีมากๆ บางคนอาจจะเป็น10เหรียญ10ถ้วยแล้ว อยู่ด้วยกันเป็นลักษณะแฟน ย้ายมาอยู่ร่วมกันแล้วนะคะ ตรงนี้มาดูที่ผ่านมา คุณคุยกับใครบ้างหนึ่งธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ตรงนี้นะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The World คนเกิดวันเสาร์ คนต่างจังหวัดคนต่างพื้นที่คนละอำเภอคนละรัฐคนไกลหรือคนต่างประเทศได้ด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็วิวก็คือคนเกิดวันพฤหัส คุณอาจจะคิดว่าบุญทำกรรมแต่งใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปนะคะทุกคน มาดูที่ผ่านมาเนาะที่ผ่านมาคือ5นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้เดือนที่แล้วนะได้หมดนะที่ผ่านมาก็คือที่ผ่านมา ความรักความสัมพันธ์นี้คุณต้องการ ความชัดเจน คุณอาจจะเจอสถานะที่เขาไม่เคยชัดเจนกับคุณหรือเปล่านะคะ บางคนคุยกับพ่อไม้แม่ไม้คิงถ้วยนะคะ5ดาบ เป็นมิเชียนคนเกิดวันพุธ10ไม้เท้า3ดาบ The Death Death ที่พิจิกลัคนาพิจิกนะ4ถ้วยค่ะ The Moon ชาวมีนลัคนามีน5ไม้เท้า1ถ้วย8ถ้วยค่ะทุกคน ที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเนาะ The Moon เนี่ย เราไม่อยากหลอกตัวเองนะคะคนอื่นหลอกเราได้เนาะทุกคนแต่เราอย่าหลอกตัวเองดูตามความเป็นจริงว่าความรักที่เราทุ่มเทกับความรักที่เขาให้มาเห็นไหมคะตอนนี้คุณเริ่มมีตาชั่งในใจแล้ว ความรักเราไม่ใช่แต่ใช้หัวใจอย่างเดียว นะที่จริงมันก็ใช้หัวใจแหละถ้าท่านใดจะเถียงนะคะความรักไม่มีไม่ใช่หัวใจใช่เราใช้ความคิดด้วยใช้สติด้วยนะคะว่าเขารักเราไหม มันเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนไหมบางคนสามดาบขึ้นมา2รอบแล้วเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์4ถ้วยเป็นภาวะที่เรารักเขา มากกว่าเขารักเรา นะคะเราทุ่มเทให้เขาเท่าไหร่เขาก็เหมือนไม่ มันไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ สี่ถ้วยเนี่ยเป็นความรักไม่ได้ดั่งใจนะ ห้าไม้เท้ามันมีเรื่องวุ่นวายบางคนเรื่องขัดแย้งทัศนคติไม่ตรงกันคิดไปคนละทางเข้าใจไปคนละอย่างหรือบางคนมีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ บางคนเขาไปเริ่มต้นดีลกับใครใหม่ๆก็ได้นะที่นิ่งเงียบไปบางคนเนี่ยเฮ้ยไปดีลกับใครใหม่ๆแล้วหรอ นะหรือความรักนี่คุณนั่นแหละค่ะปิดกั้นก็ได้นะบล็อกมีกำแพงแล้วเหนื่อยกับอะไรที่ไม่ชัดเจนเดทคือการภาวะที่มันจบ สิ้นนะคะเราเคยทุกข์เคยเศร้ากับคนนี้นะเคยเครียด มาส่องกันค่ะว่าเขาเป็นอย่างไรเนาะ นะที่เขาเงียบนิ่งไปเขาไปทำอะไร ถ้าไปดีลกับใครไปได้ดีมีสุขไหมอะไรพวกนี้นะคะ ใบแรกเลย2ถ้วย King of Swords นะคะ The Devil มังกรลัคนามังกร King เหรียญคุณเป็น Queen เหรียญเขาเป็น King เหรียญนะคะคุณยังคู่ยังคงคิดถึงกันอยู่นะ Queen ถ้วย นะ The Tower คนเกิดวันอังคาร The Fool 1ถ้วย9ดาบ ไงเครียดสองไม้เท้า เด็กถือถ้วยบางคนคุยกับคนอายุน้อยหรือเปล่า The Strength นะคะ ให้จติก <laughs> ขึ้นมาคนละฝั่งเลยของคุณของเขามาดูกัน แน่นอนแหละหมอพูดนิดนึงนะว่า นะคะคนที่ไปดิวเนี่ยมันก็มีถูกชะตาแรกๆมันถูกชะตาหมดแหละถ้าเราได้เจอได้พูดได้คุยนานๆไปนะคะเมื่อตัวตนนู่นนี่ออกมามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้หมอมินว่าคนคนนี้เขาไปเจอความรักที่มันไม่ใช่ความรักแท้มันเป็นความลุ่มหลงลุ่มหลงทางไหนหมอ นะคะหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรือรูปร่างหน้าตาหรือ18บวก หรือเขาไปเจอใครสักคนที่มีพันธนาการหมายหนึ่งเขามีแฟนแล้ว หรือเขามีคนคุยหรือเขาคนนั้นมีเสน่ห์นะไม่ได้มีเขาคนเดียว แม่หมอว่าเขารู้แล้วนะน่าจะรู้แล้วล่ะ The Tower คุณอาจจะไปจับได้โป๊แตกตอนนั้นชีวิตเขาเป็นอย่างไรก็ล่องลอยนะคะตรงนี้ นะคะก็อยู่กับตัวเองโฟกัสเรื่องที่ทำถามว่าเขาเสียใจไหมเขาเครียดไหมหมอต้องตอบว่าเขาคิดมากเหมือนกันนะณตอนนี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณ ใจลึกๆอยากเริ่มต้นใหม่แต่ปลามันลอยออกจากตรงนี้แล้ว นะคะหรือความสัมพันธ์ถ้าคุณไปเจอใครที่ไม่ชัดเจน คนคนนี้เป็นสภาวะที่ คบกับเราก็จริงแต่เหมือนตัวเขายังรักอิสระไม่ผูกพันไปเรื่อยๆไม่ผูกพันความหมายหมอมีเขามีคนคุยไหมหมอก็ต้องตอบตามให้มีคนคุยแต่ไม่ให้สถานะใคร แบบนั้นนะคะนั้นก็ปล่อยเขาไปค้นหาตัวเองเนาะส่วนเรามีเป้าหมายแล้ว เราไม่ได้ต้องการความรักที่ฉาบฉวยหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องสภาวะความห่างไกล ทำงานคนละจังหวัดคนละประเทศคนละรัฐอย่างเงี้ยนะคะตัวเขาก็เป็นอิสระนะถามว่ามีคนดีลไหมก็มีบ้างคุยไปก็รู้สึกไม่ใช่ก็ตัดออกไป นะคะหรือบางท่านเป็นเรื่องความขัดแย้งเห็นไหมคะถือดาบคนละข้างความไม่เข้าใจห่างกันออกมา แล้วก็พอมาดีลมาคุยกับใครมันก็ไม่ใช่เขาก็อยู่ตัวเนี้ยเขาก็เป็นอิสระนะ ก็คือโสดนะคะหรือบางคนไปดีลกับใครแม่หมอว่าไม่ค่อยโอเคหรอกไปเจอคนหลอกลวงคนโกหกคนไม่ซื่อสัตย์กับเขา เขาเปรียบเทียบและชั่งใจอะไรหลายอย่างแล้วนะว่าแน่นอนละค่ะคนเรา ถ้าไปเจออะไรที่ไม่ดีไม่ได้ดั่งใจมันถึงจะมีการเปรียบเทียบและชั่งใจค่ะ ตรงนี้คนคนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะทุกคนบางคนความรักอยู่ไกลตอนนี้เขาไม่แน่ใจในสิ่งที่เขาต้องการแล้วล่ะ นะคะ คิดผิดตัดสินใจผิดพลาดก็มีตรงนี้นะคะเขาไปเจอคนศีลเสมอเขานะศีลบกพร่องนะคะข้อ3นะเห็นไหม นะคะ มีความรักที่ดีอยู่แล้วมีใครมานั่งเสียใจอยู่ตรงนี้แม่หมอว่าน่าจะเป็นเขาที่รู้สึกผิดและเสียใจเสียดายในความรักความสัมพันธ์ตกตำแหน่งความคิดของเขาเขาคิดถึงคุณเคยอบอุ่นและเติมเต็มแค่ไหนเขาอยากให้โชคชะตาหมุนบทกลับมานะคะได้เจอคุณ มาดูกันนะคะความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้าง9ถ้วยนะคะตรงนี้แน่นอนละเขารู้สึกว่าเขาเติมไม่เต็มแต่คุณเป็นสิ่งที่ มีบางอย่างที่ขาดหายที่เขารอเติมเห็นไหมคะ10ถ้วยเนี่ย เขาอาจจะเจ้าชู้หรือเขามีคนเข้าหาเยอะหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือสิ่งที่เติมเต็มให้เขา10ถ้วย คุณเป็นควีนถือไม้เท้าอยู่ตรงนี้ไพ่ตีคู่มาตลอดนะแต่อยู่คนละฝั่ง มีบางอย่างที่ขาดหายก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะ9เหรียญนะคะเขาบอกว่าคุณก็ดูดีนะมีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ถูกแล้วค่ะไม่มีใคร นะคะว่าอย่าไปคิดว่าไม่มีเราอีกคนจะอยู่ไม่ได้ทุกคนก็ต้องปรับตัวอยู่ได้ในสถานะที่คนคนนั้นเป็นนั่นแหละค่ะตรงนี้ นะคะเขาคิดว่าคุณอยู่ได้นะเจ้าติกมีคนที่บางคนนะคะอยากกลับมาเลือกคุณอยากกลับมาตัดสินใจคุณเป็นแสงสว่างนำทางมีคนที่คิดอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อันนี้ความคิดนะแต่ไม่รู้ว่าตรงกับความคิดใคร แม่หมออ่านตามไพ่เท่านั้น สี่ไม้เท้าคุณคือความมั่นคงอันนี้ตกตำแหน่งความคิดของเขานะคุณคือความมั่นคงคุณคือบ้านคือสิ่งที่ดูแลใส่ใจเขา support เขาทุกอย่าง บางคนนะคะอายุน้อย นะคะความคิดยังไม่เติบโตก็ได้ที่ผ่านมานะความรักนี้มันไม่ชัดเจน หรือเขาดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขารู้แล้วนะคะว่าตรงนี้นะ ตัวเขา นะคะเห็นไหมไพ่จะตีคู่มาตลอดอยู่คนละฝั่งกับคุณ ตอนนี้นะคะเขาก็คนค่อนข้างมีอีโก้นะคนนี้มีทิฐินะคะ ฟอร์มเยอะ ตัวเขาที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เขานึกถึงนะว่าคุณเป็นครอบครัวคุณเคยเติมเต็มดูแลซึ่งกันและกันเห็นไหมไพ่ตีคู่มาเป็นครอบครัวตลอดเลยเขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงถ้าได้กลับมานะ เนี่ยมีคนที่คิดอยากจะไปต่อกับคุณ นะคะบางคนบล็อกกันไปด้วยหรือเปล่านะที่ผ่านมาคุณคงหนักเหนื่อยเขานึกถึงการติดต่อการสื่อสารจากคุณนะคะ แต่ความรักนี้มันคงมันนิ่งไปนานแล้วไง ตรงนี้นะคะ แปดดาบเป็นความรู้สึกที่อึดอัดกดดันบางคนห่างกันออกมาก็ได้นะอยู่ในสภาวะที่รอ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่ห่างกันออกมาแม่บอกว่ามีคนที่คิดถึงคุณเป็นสภาวะครอบครัวหรือความรักความอบอุ่นที่คุณเคยเติมเต็มให้เขา บางท่านเป็นเรื่องเนี่ย ขัดแย้งไม่เข้าใจหรือเขาชอบเอาชนะคุณตลอด ตอนนี้เขารู้แล้วนะถ้าเป็นเรื่องนี้เขาจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้มันดีกว่าเดิม นะคะ ความมีอีโก้ความเอาแต่ใจ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะมาดูนิดนึงเนาะ เขาบอกว่าคุณคือความรักความอบอุ่นความเติมเต็ม ถ้าท่านใดเป็นสถานะแฟนอยู่ด้วยกันแล้วหรือพูดเรื่องอนาคตหรือแม้แต่เป็นครอบครัวเขานึกถึงตรงนี้นะคะแม่หมอก็ดึงออกมาให้เห็นตรงนี้เลย และที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยงวีนเอาแต่ใจ มีอีโก้ฉันไม่เคยยอมรับผิดเขารู้แล้วนะว่าเขาผิดแล้วเนี่ยนะคะตกตำแหน่งตรงนี้คือผิด เขารู้ตัวแล้วมีคนอยากได้โอกาสจากคุณ อยากขอโอกาสจากคุณ นะคะเขารักคุณนะคะทุกคนก็คิดถึงคุณ ตรงนี้แน่นอนแหละบางคนเป็นเรื่องทั้งเรื่องสามเศร้าแล้วเขาก็ไม่เคยยอมรับผิดหรือบางท่านเป็นเรื่องอย่างเดียวคือ ขัดแย้ง ขัดแย้งนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ได้นะถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นปัญหาเรื้อรัง มันก็น่าปวดหัวนะทุกคนตรงนี้เอาแต่ใจฉันไม่เคยยอม เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันตาชั่งมันตรงแล้วมันไม่เอียงแล้วคุณทุ่มเทคุณ support ดูแลทุกสิ่งอย่าง จนเขามีทุกวันนี้จนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะเขานึกถึงคุณ ความรักนี้แน่นอนค่ะเขาเป็นคนที่เดินจากคุณมาแต่ถ้าคุณเป็นคนที่เดินจากเขาไปอาจจะเป็นเรื่องที่เขาทำไม่ดีกับเรา จนทำให้คุณต้องเดินจากไปเขารู้สึกผิดไงเห็นไหมหมอเพิ่งพูดผิดแมป เขารู้สึกผิดและเสียใจและเสียดายมากเลยในความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนไปเจอคนที่มีเจ้าของมีครอบครัวแล้ว ถึงรู้สึกดีแค่ไหนก็ต้องเฟดออกมานะคนที่ใช่มันต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยนะคะไม่ควรมีรักซ้อน เขาโดดเดี่ยวและเหงามากเขาคิดถึงคุณ ถ้าท่านใดที่เป็นแฟนมาก่อนอยู่ด้วยกันเขาบอกเขาทำให้คุณโดดเดี่ยวทำให้เขา คือที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นคุณค่าคุณนะเอาง่ายๆเลยตอนนี้มานั่งเสียใจมานั่งรู้สึกผิด มันสายไปหรือเปล่าเขาอาจจะคิดเช่นนั้นนะคะตอนนี้ตัวเขาก็โดดเดี่ยวนะ การเงินก็ไม่ดีไม่มีใครมาจัดระเบียบไม่มีใครมาดูแลเขา แล้วก็เหงาและโดดเดี่ยวมากเลยนะความรักความสัมพันธ์คุณเป็นเอมเพชรของเขานะนี่คุณเกิดวันศุกร์ คุณดูแลใส่ใจเขาดีทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนรู้ตัวช้าค่ะทุกคน แล้วก็สายไป มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ คุณเข้มแข็งมากเลย คุณอยู่ได้ด้วยตนเองนะ Strength เนี่ยสิงห์ลัคนาสิงห์อยู่ได้ด้วยตนเอง บางท่านมีคนใหม่ๆมาดิวดวงคุณมีเสน่ห์นะคะ The Lover 6ถ้วยนะคะ 10ไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า The Magician The Fool คุณหลุดจากตรงนี้แล้วล่ะ Justice นะ The Moon ไพ่พระขึ้นมาด้วยนะ Knight ถือถ้วย6ถ้วย Knight ถือถ้วยหมอไม่รู้นะว่าใครบางคน อยากจะกลับมาง้อคุณโดยเฉพาะคนที่ไปแล้วไม่ได้ดีไม่โอเค คือบางคนก็ตัดสินใจผิดพลาด แต่หมอไม่มีหน้าที่มาตัดสินใจแทนใคร มีแต่หน้าที่อ่านไพ่คุณเท่านั้น นะคะที่เป็นคนกำหนดทิศทางคุณ คุณเท่านั้นที่ว่าเราต้องการอะไร แล้วโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งนะทุกคนหรือคนที่คิดว่าไม่ชัดเจนกับคุณนะตอนนี้มันเหมือนว่าขาดบางสิ่งบางอย่างไปอาจจะวนกลับมาแต่ หมอมินที่พูดตรงนี้คือแน่นอนล่ะค่ะคุณเป็นอิสระแล้วคุณรักตัวเองมาก Strength The Strength นะคะกับ The Fool เนี่ยรักตัวเองมากอยู่กับตัวเอง อยู่กับ คุณมีความสุขขึ้นหน้าที่การงานการเงินโฟกัสสิ่งนี้ดวงมีเสน่ห์ด้วยแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรีบร้อนนะเพราะ Justice นี่คุณคือคุณ fix คนที่เข้ามา fix คือมีมาตรฐานสูงมากเพราะอะไรเพราะเราเคยเจ็บมาก่อนเคยเสียใจมาก่อนเราอยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์อยากได้ความรักที่ศีลเสมอกัน นะคะแล้วความรักที่ชัดเจนค่ะทุกคนเนี่ยมันต้องชัดเจนนะถ้าวนกลับมาเราไม่โอเคไม่เอา นะดวงนี้มีเสน่ห์นะ ตรงนี้มีคนเข้ามาแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณจะรีบร้อนนะคุณอยู่ได้แล้วอะค่ะตรงนี้ นะ The Fool คือบางคนยังอยู่กับแบบอิสระตรงนี้ นะ เนี่ยคุณใช้ธรรมะดูแลความรู้สึกตัวเองเนาะ นะความรัก แล้วเราก็มีสติกับมันเราไม่ลุ่มหลงมากไม่ทุ่มเทจนเกินไปเพราะที่ผ่านมาเราทำหมดแหละ หมอมีขอไพ่แนะนำนะThe World นะ Judgment นะ คุณมีความสุขแล้วอยู่กับตัวเองนะคะมี2ถ้วยออกมาด้วย คนที่เงียบนิ่งไปหมอไม่ทราบนะ ว่ามีใครบางคนกลับมาง้อคุณถ้าท่านใดที่มีปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งที่แม่หมอเห็นนะมันมีเป็น2ประเด็น ถ้าคุณคุยกันนะคะตรงนี้คุณต้องดูหน้าไพ่ก่อนนะ ถ้าอีกคนนึงมาง้อยื่นถ้วยให้ถ้าคุณไม่เอาแปลว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าคุณหันหน้ามาคุยกันลดทิฐิลดอีโก้ยังอยากไปต่อหมายถึงตรงนี้นะมันก็จะได้ไปต่อ นะแต่ถ้าเป็นความรู้สึกเจ็บและเสียใจอันนี้คุณแม่หมอว่าไพ่ขึ้นมาแล้ว นะคะว่าคุณต้องการรักที่ชัดเจนจริงๆ ซื่อสัตย์จริงๆนะคนที่เข้ามานะคะเขาต้องผ่านเกณฑ์ผ่านมาตรฐานเยอะแยะคือการคุยกันใช้เวลา นะณตอนนี้คุณมีความสุขมากเลยเดอะซันอยู่กับตัวเองมีหน้าที่มีงานมีเงินมีความสุขขึ้นถ้าเรามีความรักแล้วเราทุกข์ใจ แล้วเราอยากมีทำไมคุณก็คงอยากพูดอย่างนั้นเนาะตรงนี้ นะขอบคุณมากมายบางคนตื่นนะคะต้องตื่นรู้แล้วนะคะว่าสัจธรรมเป็นอย่างไรส่วนเขาก็เพิ่งรู้ใจตัวเองก็ได้นะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะทุกคนทุกท่านดูแลตัวเองนะคะสวัสดีค่ะ